อ่า
อาโดริโอ
ฟังนะจ๊ะ
โดลมา ละใจโตโตเกียว
นี่แม่ร้องเพลงญี่ปุ่น
โดยอยนาโนมิยโกโนมันซากะเล สาติยาตุนาโซริโยยอยยอย ยาโตนาโซริโยยอยยอย แกันนะกันนะกินนะกินนะกิน
อืม
แต่นั่นอ่ะ
อืมอ่ะเพลงต่อไปก็มีเพลงอีกเพลงจีนใช่ไหมแม่
เอา
อ๋อ เดี๋ยวก็เป็นเจียวอะไรมา มาตอกตีได้พาหุยมาตอกตีได้พาหุยกินกินตุลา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 
อ่ะ อืม
บูเย็นไปบูเย็นมาเป่าสียน มาสิจะได้ยาแหมจำไม่ได้แล้วนานแล้ววะ
เพลงจีนได้แค่นี้นะคะ
ทำไมจ้ำเร็วจัง
ฮะ
จ้ำเร็วจังจะไปไล่ควายอ่ะ
ร้องเพลงผ่องศรีอ่ะ
สีอะไร
น้องเป็นคนรักที่เท่าไหร่อ่ะ คุณ
ไม่เอาแล้ว
เมียน้อยเมียหลวงอ่ะแม่คุณเห็นดีแล้ว
เก็บไม่ค่อยเยอะ
คุณเห็น
เออ
ดีแล้วหรือคุณเจ้าขา ที่นำเมียน้อยมาลืมแล้ว บูชาเหมือนเมีย
บูชา
และลูก
ลูก
คุณพ่อออสแม่
คุณ
คุณท
ไปร้อง
ลืมอย่างนี้คิดหรือว่าคุณทำถูกคุณไม่รักเมียรักลูกจึงความพันผูก
ำอย่างนี้ ลูกน้อยตา
ลูกน้อยตาดำดำ
ดำดำคุณเห็นดีแล้วหรือคุณเจ้าขา
คุณเห็น คุณเห็นดีแล้วหรือคุณเจ้าขา
ที่คุณนำเมียน้อยมาบูชาเหนือเมียและลู
ที่คุณนำเมียน้อยมา บูชาเหลือเมียและลูก
ก
คุณทำอย่างนี
คุณทำอย่างนี้้
คิดถึงว่าคุณทำถูก คุณไม่
คุณไม่รักเมียรักลูกสิ้นความพัน
รักเมียรักลูก สิ้นความผันผูกลูกน้อยตาดำดำ
ลูกน้อยตาดำดำ
อ่า
อ่าจบแล้วจ้า
จำไม่ได้หรอกเพลงเก่า
โอเค พูดกลับมาเป็นครั้งสุดท้าย ผู้ไปขอให้ทุกคนมีความสุข
พูด ขอให้ทุกคนอ่าฮะ
ทุกพวกอ่าขอให้คนอ่าทั้งพี่น้องทั้งหลาย
ขอให้ เออ
อ่าที่อ่าคนไทย
ชาวเมืองไทย เมืองไทย
อ่าต่อไปนี้คณะป้าประจิม จะอวยพรสนให้ทุกๆคนที่เป็นคนไทย
อือหือ
ร่วมกันทั้งชาติ
อือหือ
อยู่เย็นเป็นสุขทำมาหากินค้าขาย <laughs> ร่ำรวย แล้วขอเงินทองมั่งมาแจกให้มั่งจะกลับไปเมืองไทย
อืมจะไปทำบุญจะไปทำบุญ
อีกสองปีแล้วทำบุญ ทำบุญทำทาน
ให้ลูกชายไปบวช
ขอทำบุญด้วยนะ
ให้ลูกชายไปบวช
จะเป็นลูกชายไปบวช ขอทิศอวย
โชคชัยหรือลูกชาย
หาขอทิศอวยกุศลให้ลูกชาย narong Tibarn
ผมตายยังเนี่ยพูดเนี่ย
เปล่าจะไปบวชเรื่อง narong Tibarn จะไปบวช
ให้ไปบวช
ขออุทิศส่วนกุศลให้ทุกคนที่ได้ทำบุญร่วมกัน
อืม
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
อ่าฮะ
คนไหนไม่ทำระวังนะคะ
อืม
ค่ะ
รีบรีบทำซะ
ผ่าพี่ผ่าน้องนะคะ
เออค่ะ ใครมีเงินเท่าไหร่ก็รีบส่งมาเร็วๆนะจ๊ะ
เรื่องความจริงนะคะ ไม่โกหกไม่ล้อเล่น
เอออีกหน่อยก็บินแล้วจ้ะ
แค่พูดยังจะเอาเข้าไปได้อะ ตายแล้ว
โอเคค่ะตอนนี้ก็จะบินแล้วนะจ๊ะอีกสองเดือนก็บินแล้วจ้ะ บ๊ายบาย
บาย ขอเจอกันอีกวันข้างหน้าและเดือนข้างหน้า
วันไหนไปเมืองไทยครับ
เมืองไหนเป็นไทย
เดือน
วันที่เท่าไหร่
เดือนวันที่เท่าไหร่เดือนไหน
เดือนอ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วเดือนอะไรวะดีขึ้นไปเดือนหน้า
สองเดือน
สิบวันที่
ที่สองเดือน
วันที่เท่าไหร่สิบเจ็ด
อืม อืมเจ็ดเจ็ดเหรอ
สิบเจ็ดเมษายน
สิบเจ็ดเมษายน
เจ็ดเมษายนนะแล้วก็
ใครไปด้วยครับใครไปด้วย
ใครไปด้วยสามีกับลูกชาย
ลูกชายสุดที่รักเขาเปล่า
อืม
ลูกชายหัวโจก
อืม
และนงรัก
น้องรักเฝ้าบ้าน
นงรักอ่ะแบบ
เฝ้าบ้าน
นงรักเฝ้าบ้าน <laughs> ดูแลบ้านให้
แล้วลูกสะใภ้ไปเปล่าเนี่ย
ไม่ไปจ้าไปปีหน้า
ดูหน้าเหรอกลัวเครื่องบินเนอะกลัวเครื่องบินมั้ง
ไปปีหน้ากับน้องสาว หนูไปปีหน้ากับน้องรัก
เออ น่าลุงรัก
อ๋อน้องรัก say goodbye หน่อย จะเข้า YouTube น้องรักเอ้ย
ไม่เอาไม่มีอารมณ์
ไม่มีอารมณ์ <laughs> จะให้ใครดูเนี่ย